ดีพี่น้อง ทักทายสวัสดีพี่น้องทั้งหลาย วันนี้มาพบกับช่องพ่อน้องเชนดี้คือเก่าพี่น้องเนาะ เพิ่งมาแต่เชโนเนาะบ่ได้ถ่าย ไปเชโนเพราะว่า อ่าได้ ปิดหน้าปิดตาพี่น้องกันโรคระบาดโควิดเนาะ ไปก็มีไปซื้อรถให้ลูก รถเข็นให้ลูกเนาะ รถเข็นน้อย ให้ แมทธิว ก็ ซื้อออกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องฮอดสนามไซ เดี๋ยวเมื่อประกอบเมื่อประกอบเมื่อนี่กัน อ่าก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องฝากไลค์กดแชร์กดติดตาม กับเมื่อเบิ่ง อยู่อยู่เพื่อนเลยพี่น้องเดี๋ยวเมื่อประกอบอยู่อยู่บ้านเลยอยู่เพื่อนเลยเนาะ ตอนนี้ขับรถอยู่พี่น้อง รถไลน์
ไปดีเด้อพี่น้อง นี่ก็สิฮอดทางแวะเข้าบ้านเหล่าสุริยะ บ้านเหล่าสุริยะ ฮอดทางแวะเข้าบ้านพ่อน้องเซนดี้แล้วเด้อ พี่น้อง
น้องบัวทอง
บ้านน้องบัวทอง บ่อนที่แม่น้องเซนดี้มาคลอดลูก คลอดน้องแมทธิว อ่ะ อยู่ศาลานี้
สิบกว่ากิโลเนาะฮอดบ้าน สิบสองกิโล
ประมาณสิบสองกิโลอ่ะ
บ้านเราสุริยะ
โอ้บักถั่ว
เดี๋ยวก็มีทาง คอนกรีตนะพี่น้องไปนั่นเป็น ทางดินแดง
หนังมอไซค์พี่น้องเอ้ย หนังมอไซค์มากระปอน้องเซนดี้ ฮอดทางแดงแล้วพี่น้อง
วัดกุ้งได้แหละ
<laughs> ภาพแอกสั่นเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำ
โอ้ย
บ่ได้ใส่ไม้กันสั่น
พอเทือนเรียบร้อยพี่น้อง เนี่ยเจ้าของรถมาหลัดเลยเนาะเนี่ย บืนใส่เลยเนี่ย เพิ่นนะ บืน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 
สิช่างมัน
อ่ะเดี๋ยวประกอบพี่น้อง ของน้องแม็กพิว อะไร เพิ่งมาฮอดเนาะ เจ้าของก็มาหลัดเอ้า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  เดี๋ยวประกอบพี่น้อง แกะเนาะแกะประกอบ เอาเอาน้องให้มันทำแมวก่อน เดี๋ยวประกอบรถก่อนเด้อ งามเด้อ
ปุ้มไว้ข้างๆแล้ว
เอ้ยคือชิหมัก หมักเนาะเดี๋ยวประกอบกัน
ใครซื้อให้ ฮะ
ไปชื่อให้
ไม่น้อยซื้อให้
แม่น่าชื่อให้ แม่น่าได้หมดหลาแห้งได้
เอากินน้ำเลย
นี่พี่น้อง
อ๋อ
เอา
ก็หมดละ
เออ อะไร บึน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 
ขี่รถได้ เนาะ
อ่าครับ
ใช่ป้ายมันมีบ่ป้าย
ก็ได้กันนี่
<laughs>
อ้าวแค้นขึ้น
ใช้จะเกิบมันนะแม่เกิบบักฮำนะ
อยู่ในคุณวะ
เอามาใส่ให้น้องเลยล่ะ
แม่ว่าให้ซื้อหัวโคมกับซื้อ ว่าจะเอาสามสิบเอ้าไอ้เรื่องไอ้เรื่องหนีไปแล้ว เอาเกิดให้น้องไว้ปะ เดี๋ยวฝนตกผ่านลง
กรอบเครื่องวงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ใช่เลย
วันนี้เขาได้สิบหก
ไปอยู่บ่โรงเรียนนะ
เกิดมาได้สิบหกคะแนนบัดนี้
อ้าตุ้ยคะแนนเขาก็ให้แต่สิบเพิ่มได้สิบหก
สิบสิบแล้วก็มาบวกกับพวกกันเด้
เออได้เพียงไหนลูก
นั่นเขียนด้วยแต่ได้บอกครบ
อืม
เขียนเลขนั้นได้บอกชิป มันอารมณ์ดี
<laughs>
อารมณ์ดี
รถดีเลยได้รถใหม่เนาะ
ล่างเด้อ
เอายังได้บักหำสิเอายังได้ล้าง
ขี่
จะขี่และขี่ก่อนเลยเนาะฮะ
อืมอืม
พูนว้ายหล่อจังหล่อจริง พูน
ขี่ล่างนะ อ่า นี่แต่ว่า
อืม อืม
ในทั้งหน้าทั้งหลังมัน
ทางนี้ถึกแล้ว จะเคยได้ขี่เลยเฮ้ย ฮะ
ฮะ
เคยได้ขี่อยู่บ่
ฮะ
<laughs> รุ่นเฮาบ่เคยได้นั่ง <laughs>
บ่มี
รุ่นเฮาเนี่ยเกิดแต่ขี้ดิน <laughs> คานไปน้ำขี้ดิน
อ้าแนมเบิ่งผู้
เฮ้ย
เดี๋ยวลูกยะ
เฮ้ยน่ะ
ตอบกัน
เจ้าของรถแนมเลย ไว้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 
กินแน่
น้ำแม็กทิว ไอ้แม็กทิว แม็กทิวเอ้ยเอา เอ้ยหัวเยี่ยมเยี่ยมนะ
ยังหลอกมันคือหลอกนั่นรวมแต่ ใส่ลงไปว่าตกปุเห็นได้ไงเนาะครับ
เฮ้
ยังบ่ใส่ตีนเนาะประกอบเลยบ่
อืมก็ประกอบใส่รถแล้ว
นี่บอก
กำปั้น กำปั้นจะขึ้นก่อนเลยนะ
มันบ่ได้กินได้ขนมอาหารมัน
ปั้นนะ บ่มักกินขนมพีซาเล้งดอก
โดมกิน เดี๋ยวกันนี่แหละ
อ่า
ดิฉันเล่นกับขุกเอา
เท่ขนาด อ้ายิ้ม <laughs> เท่ขนาดมันยิ้ม
เอ้ยเจ้าของรถถ่ายนะเจ้าของรถ
อันนี้ เจ้าของรถรอเลย
ยิ้มยิ้ม
ฮะ
แม็กซิว แม็กซิว
แม็กทิว
ยิ้มได้ไหมลูก
ขอบใจแม่น้อยลูก ขอบใจแม่น้อยเด้อจ้ะ
ขอบใจมาหน่อยนะแม่แม่น้อยชื่อรถนี่นะ
งวดหนาเอาคันใหญ่ๆเด้อแม่น้อยเอ้ยจ้ะ
เอารถจักรรถ
อืม
บ่จักก็ชื่อให้เด้ค่ะ
บอ
คัน
คันนี้ยังน้อยพุ่น
แม่มึงได้ลูกนะสบายสบายเด้อจุ ฉันนี่กระโดดถีบตั้งแต่กันบ่ได้ยุ่งยากพ่อบ่ได้ยุ่งยากแม่
โอ้ยถ้าว่าบ่ยุ่งยากสาธุ
นี่แต่คนซอย
โอ้ยเป็นบุญ ตายแล้วบ่ได้ก็จะตาย
น้องผู้อื่นเชิญกว่าเขาสิซอยนะ อันนี้ถือน้องดีสิดอก
พี่น้อง เป็นบุญอีกแล้ว
<laughs> บ่ต้องฉันนี่บ่ บ่มีเงินเลี้ยงลูกติ
ตายแล้ว
น้องผู้อื่นเจ้าก็ถูกผู้เดียวหั่นแหละ ฉันดีกรถถีบตั้งแต่คัน แต่น้องซื้อให้ แต่นาเช้าซื้อให้เนาะอันนี้ก็เกิดมาก็
เออเรียบร้อยพี่น้องประกอบเรียบร้อย อันนี้ โอ้ย บึนบึนบึน เจ้าของรถขึ้นก่อนนะเจ้าของรถขึ้นก่อนมาลงมา
ย่านซะอยู่
เอ้ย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 ขึ้นรถขึ้นรถ อันนี้อันนี้หมักอยู่บาซีนี่
แนมเลยแนมเลยค่ะ
แนมอันหลิงอะไร ต้องแต่ง
เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยมึงก็ดีเนาะเนี่ย
ขอบคุณนะแม่ขอบคุณแม่น้อยนะแม่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ขอบใจแม่น้อยนะแม่ลูก
ดิดเครื่องบินแล้ว
<laughs> มักบ่
ไอ้หมวกแน่น้องนะ
นะบอกกินอ่ะเอ๊ะ
เอาหมวกมาใส่น้องเลยลูก
เอาหมวกมาให้น้องแล้ว
บอกกิน
ไปละ
เรียบร้อยพี่น้อง
หมวก
พอดี เลย
หมวกใบเห็นเด้อ
เพิ่นอยากนั่งอยู่แล้วนะ
ผู้บดแม่เจ้ากระตา
นี่เอาผ้ามานอนนี่ให้มันนั่ง
หมวกอันนี้จะเอามามันบ่เห็นตามันอย่างวะ
เอ้ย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 ขี้ไล่เอ้ย
เรียบร้อย
ในกระตาฮะน่าโอ้
เรียบร้อยพี่น้อง
หมวกใบนะ ด้วยกับขี้ข้านหดน้ำหมวกเนาะ
เอ้า เอ้ามีเสียงนำบาดนะ เอ้ามีเสียงนำบาดนะ อืม
อันนี้แล้วเพิ่นดึงนี่สิพอเท่าไรมือวะ
เห็นโพด
อืม
โอเคยัง
นี่แหละพี่น้อง ก็คลิปพอน้องที่ดีก็จะจบลงเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นกับฝากเนาะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะ เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พอน้องเชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะ
แล้วก็ขอบคุณเด้อขอบใจเด้อ ผู้ซื้อรถให้น้องแม็กทิว
ใช่หมอ
แม่น้อย
แม่น้อย
จากกรุงเทพ
เทพ
ใช่นะ
นี่โอ้ย
ชิงมาดิ วุ่นวุ่น
ไปแล้วพี่น้อง <coughs> ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสบายดีป้าลุงหน่อยดิ
สบายดีป้าลุง
ฝากน้องเด้อกดไลค์กดแชร์เด้อ
ฝากน้องเด้อกดไลค์กดแชร์
ให้พ่อน้องเบาตี
ฝากน้องเท็ดดี้
ให้น้องเฮนดี้
ไปแล้วพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย